ฮัลโหลแม่ โทรศัพท์ไม่ได้หยิบ
มายังมายัง
ชอบมากเลย
เลยเริ่มเลยนะคะ
เริ่มค่ะพี่ก้องขาเริ่มมาไปค่ะพี่ก้อง
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคู่กัน
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เพราะว่าได้กลับมา on stage แล้ว แล้วก็ต้องมามีโชว์เต้นด้วยครับ ซึ่งเราอาจจะใช้เวลาซ้อมอาจจะไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เป็นอีเวนต์จริงจังหลังจากโควิดเลย
ใช่ที่กลับมาครับผมครั้งแรกเลยครับ
ซ้อมด้วยกันนานไหมคะโชว์นี้
อุ๊ย
ประมาณช่วง
ช่วงบ่าย
เที่ยงเที่ยงถึงบ่ายก่อนโชว์เนี่ยใช่
ครับผม
ทำได้ดีไหมครับ ทำออกมาได้
ก็มีผิดนิดนิดหน่อย
ตัวเอง
เหมือนขยี้จังเลยครับ
เป็นไงครับบรรยากาศล้างราจากการออกอีเวนต์ไปนาน
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
เพราะว่าวันนี้ก็มีแบบ ผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ต้องแบบ ต้องเต้นอะไรหลาย ๆ อย่างก็
ใช่
ยากด้วยครับ
จริงๆช่วงนี้ของคนไม่ได้เจอกันนานเนี่ยครับหรือว่าเพราะว่าต่างทำงานอะไร
อ๋อช่วงนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ครับผม ช่วงนี้ก็จะมีคิวถ่ายช่วงประมาณพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็แล้วแต่เป็น week ครับผม
อย่างตอนนี้งานคู่เป็นยังไงบ้างครับผมที่ติดต่อเข้ามาหลัง ให้เปิดรับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีพวกยังมีพวกไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องงานอื่นเราก็ไม่ค่อยแน่ใจต้องถามผู้จัดการครับ
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะคือก่อนหน้าเนี้ยมันมี เขียนแฉเรื่องแบบพฤติกรรมของพระเอกซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพอจะได้อ่านไหมว่าแบบมีการแบบ แยกห้องแต่งตัวกันมีทะเลาะกันอะไรแบบนี้ในกอง
ได้อ่านมาเหมือนกันครับผม
มีการเชื่อมโยงมาถึงคู่เราว่าเป็นคู่เราเนาะ
คิดว่าไงครับ
ยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่
ยังไง
ไม่แล้วสถานการณ์ในกองมันเป็นยังไงตอนที่ไปถ่ายซีรีส์กันอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ปกตินะครับผมก็
ครับ
คือ ถ่านไทยเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นถ่ายโลคอนโดบ่อยๆครับผมก็จะแบบเอาจริงคือเข้าซีนกับทุกซีนเลยเราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแบบทำอะไรเท่าไหร่ก็คือเหมือนเวลาพอเราเสร็จหนึ่งซีนปุ๊บเราก็ต้องเข้าห้องมาแต่งตัวเพื่อแต่งตัวอันใหม่ปุ๊บแล้วก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมาอ่านบทเลย แล้วก็ทำอารมณ์พี่เมย์เขาก็จะมาบีบตอนนั้นเลยครับว่าแบบไม่ต้องแบบทานไทยเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีการแยกห้องแต่งหน้ากันจริงไหมคะ
โอ้โหห้องเล็กก็ตึง แล้วช่างมีคู่เดี๋ยวจะแยกห้องยังไงทุกคน
ก็คือยังอยู่ยังแต่งหน้าด้วยกันยังกิน
อ๋อใช่ครับผม
ครับ
ยืนยันว่านั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกันสบายมาก
โหแต่เรื่องกินข้าวนี่อาจจะมีบางครั้งที่แยกกัน เพราะว่าบางทีแบบเหมือนน้องกัฟถ่ายอยู่ แล้วผมพักก่อนผมก็ไปพัก หรือว่าตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยน้องพักน้องกัฟพักก่อนก็ไปกินข้าวเพราะมันหิว
อย่าง
แสดงว่าก็ยังรักกันดีอยู่
ครับ
happy ครับผม
งงไหมเพราะข่าวมาเขียนแบบว่าเส้นละเอียดเหมือนเป็นคนในกองเลยอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันกองไหน
กัฟงงไหมเขาเขียนเส้นละเอียดเลย
ก็งงครับเพราะว่า มันก็เราก็เหมือนเดิมด้วยครับ
มีคนมาถามบ้างไหมคะว่าเป็นเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีทักมาเยอะเหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่าเอามันไม่ใช่เราแล้วทำไง
อย่างเส้นเรื่องเนี่ยพอมันโยงมาที่คู่เราใช่ไหมเราคนก็จะมองว่าอย่างเขาเรียกว่าตัวพระเอกเนาะที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ครับผม
อย่างตัวมิวเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมอะไรเงี้ยสำหรับเรา
ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่กับเรื่องนี้ เพราะว่าเอาจริงๆช่วงนี้งานมันค่อนข้างจะ tight แบบ tight มากๆ ทั้งเรื่องเรียนด้วย แล้วก็เรื่องงานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็มีเรื่องงานเพลงที่กำลังจะปล่อยด้วยครับ มันทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าไม่ได้มีเวลาไปคิดกับเรื่องนั้นเยอะ
มันดูทำให้เรากดดันเลยไม่ถึงกับกดดันเลยในการทำซีรีส์ไม่กระทบอะไรเราเลย
ไม่ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
เออพี่กัฟนะครับ ข่าวเยอะเชื่อมโยงมาถึงเราเนาะ
ของผมไม่ค่อยจะโดนแบบทักมาถามอะไรเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าในตัวเนื้อข่าวเขาระบุว่าเป็นพระเอกตัวเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยได้
ก็เลย
ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไร
เลยลอยตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใส่ใจด้วยครับ
หลังๆเริ่มมีคนบอกมาแล้วอุ้ยเราไม่ค่อยลงคู่กันไม่ค่อยแบบมี moment หวานๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
คนเริ่มจับแล้วว่าเราอาจจะมีปัญหากันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามในซีรีส์ เพราะว่ามันจะมีซีนที่แบบเด็ดๆเยอะมาก ก็จะมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ไงเราก็เลยแบบ
ไม่ กุ๊กกิ๊กไม่กุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊กออก
ในซีรีส์ไม่กุ๊กกิ๊กบอกเลย
ยังไงฮะ
ก็ตัวเองไม่ได้ทำอะไรนี่
บอกเลยว่า
ตัวเอง
แซ่บครับ ไม่กุ๊กกิ๊กแน่นอน
กุ๊กกิ๊กจะตาย
อย่างตัวเราเรามองว่าทุกวันนี้เราพยายามห่างกันมากขึ้นไหมอะครับ
พยายาม
ห่างกันมากขึ้นบ้างไหม
อะไรครับ
ตัวเราห่างกันเองไหม
อ๋อ ห่างกันเองไหมเหรอ ผมรู้สึกว่าเหมือนแต่ละคนน่ะมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นครับ แล้วก็เราสองคนเขาเรียกว่ายังไงนะ เหมือนเป็นคู่ที่อาจจะต้องไม่ต้องทำความเข้าใจกันเยอะแล้ว เพราะว่าเหมือนเราผ่านอะไรกันมาด้วยเยอะทำให้แบบเรื่องการทำงานเนี้ยเราคุยกันนิดเดียวรู้เรื่องแล้ว
ใช่
ปรับตัว
กลัวปัญหามันจะบานปลายไปไกลไหม
มันไปไม่รู้มันไปยังไงอะ
หมายว่าคุณเขาไม่เชื่อแล้วเขาหาว่าคู่เรามีปัญหาแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือนี่แล้วแต่เขาคิดเลยเพราะว่าผมก็คงบังคับใครไม่ได้ว่าเวลาจะคิดยังไง
ถ้าพูดถึงดาราซีรีส์ก็เราก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่มีดราม่าเกิดขึ้นบ่อยตรงนี้อยากพูดอะไรบ้างไหมครับ
อย่าบอกว่าชินแล้วครับ
รับมือกับมันยังไงครับ
รับมือ
ทั้งสองคนเลย
อยากให้เสพข่าวแบบมีสติมากกว่า
ครับผมก็ส่วนวิธีการรับมือของผมว่าทั้งผมและกัฟเนี่ยรู้สึกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วก็เรื่องข่าวดราม่าเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราเอามาเก็บมาคิดแล้วมาเครียดเองมันอาจจะแบบกระทบต่อเราด้วยกระทบต่อแฟนคลับคนรอบข้างเราที่รักเรา เรารู้สึกว่าเรา let it go ไปแล้วก็เราแบบ keep on กับการทำงานดีกว่าครับผม
แต่ข่าวมันโยงไปไกลเหมือนว่าเราสองคนไม่มีปัญหากันหรอกแต่คนใกล้ตัวทำให้เราสองคนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้
คนอะไร
โยงไปถึงคนดูแล
อะไรประมาณนี้
ผู้จัดการหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
เราซีเรียสกังวลไหมฮะถ้าข่าวมันโยงไปไกลแล้วว่านอกจากตัวเราสองคนแล้วยังเป็นคนรอบข้างด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เนี่ยยังไงนะครับขอมาอีกรอบนึงอะไรนะ
หมายถึงว่าเราซีเรียสเรากังวลไหมฮะว่า
อ๋อซีเรียส
ข่าวมันไม่ใช่เพราะเราสองคนแล้วมันโยงไปยังคนรอบข้างเราแล้วว่า เป็นตัวที่ทำให้เราสองคนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมรู้สึกว่า ไอเรื่องพวกเนี้ยเรา <laughs> มันเหมือนขิงหรือเปล่า เหมือนพอเรามีคนจับตามองเยอะขึ้นทำให้มีคนที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยได้เยอะมากขึ้นครับ เราไม่สามารถควบคุมทุกคนได้หรอกพระพุทธเจ้ายังบอกเลยห้ามคนนินทาไม่ได้ ใช่ไหม
สาธุ
สาธุ
สาธุเนาะ
แต่ก็ไม่รู้จะทำไง
อัปเดตซีรีส์จ้ะเหลืออีก2 นาทีจ้ะ
เดี๋ยวไม่
หมดเวลาแล้วจ้ะ
แต่ก็ยืนยันนะ
พูดเยอะอีกแล้ว
ยืนยันนะว่าเราไม่มีปัญหาแน่นอน
ยืนยัน
love love กัน
ผมพูดเยอะอีก
สักทีว่ารักกันอยู่
ไม่แตกคอ
เหมือนเดิมครับปกติครับผม
รักกันใช่ไหมครับ
รักครับผม
หยิกขารักกันใช่ไหมครับ
ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
ซีรีส์
ซีรีส์ตอนนี้แม่เห็นบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่ใกล้แล้ว
เหมือน
ตอนนี้ประมาณถ่ายได้ประมาณครึ่งทางแล้ว
ประมาณครึ่งหนึ่งครับผม
มีอุปสรรคอะไรไหมครับต้องถ่ายในยุคโควิดแบบนี้มีอุปสรรคหรือว่ายังไงหรือว่ามันลื่นๆ
ก็จะมีการที่เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น ในการแต่ต้องตัวกันอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดให้มันมากขึ้นครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าก็เรื่องโควิดเรื่องโควิดเราต้องแบบใช้เจลล้างมือมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
love scene ทำยังไงล่ะคะ
แต่อินเหรอ
ข้อยกเว้น
ต้องเว้นระยะยังไงหรือมันเว้นได้ไหมหรือมันยังไง
ก็ชื่อก็บอก love scene
เราจะไม่โดนจับใช่ไหม ก็รอติดตามครับ
แสดงว่า love scene นี้ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ
ก็อย่างที่บอกเลยครับแซบครับ
แสดงว่ามันดุดันกว่าซีซั่นแรก
หนักกว่าเส้นแรก
ปวดหัว
7 ปีผ่านไป
มันโตขึ้นอ่ะเนาะ
อะไรมันก็โตขึ้นใช่ไหม
อันนั้นก็
อะไรโตครับ
หมายถึงว่าเออนิสัย
ใช่นี่แหละแต่เขาก็จะโตขึ้น แล้วก็อาจจะมีแบบที่อื่นด้วย
อะไร
เสื้อใจเสื้อ
ใช่ครับรอติดตามแล้วกันครับ
ในความใน part ดราม่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามัน7 ปีผ่านไป
part ดราม่านี่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าจะเป็นดราม่าแบบที่ตัวละครจะมีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นครับผม
ดราม่าแบบผู้ใหญ่
ใช่จะมีแบบมี logic ที่อาจจะต่างจากเดิมมันต้องรอติดตามดูว่าไอ้ปมดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ตัวยืน
ยืนอะไรลูก
โทษนะครับผม
แล้วก็เดี๋ยวต่อ
เอาก็หยอกก่อนนะ
ขอเลยได้พี่เบิ้ม
อ๋อได้ครับ
นี่คืออะไรตรงนี้มายืนข้างที่ถามกัดเลยใช่ไหม
โอ้ยโทษครับผมว่า
ตอนนี้นึงโอเค
ใกล้กันหน่อยลูก
ใกล้ๆกันเลย
มองกล้องป่าเขาก่อน
นี่นะมองนี่ก่อนนะ
อาทีละฝั่งเธอค่ะฝั่งนี้เสร็จ
เอากล้องนี้ก่อน
มองนี่นะ มองนี่มองนี่มองตรงก่อน
มองให้จบเลย
เอาทีเดียวคนเดียวเลยเนอะ
ทีเดียว
จะได้ไม่ต้องถ่ายอีกแล้ว
จะได้ไม่ออกจะได้ไม่ออกจะได้ไม่ออก
เราหันไปทาง
ไม่ใช้ไม่ได้ว่ะ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ให้
แกให้แกดูสิว่าเขาจะรู้หรือเปล่า จบโอเค
ดูกราฟตรงกลางด้วยจ้าตรงนี้นะด้านนี้ดกกันครับ ให้รุ่นนะคะ129ครับ ขอบคุณครับ
อยู่ไทยสิแต่ผมไม่เป็นทหารแล้วเป็นผู้หญิงแล้วอะ พอน้ำหนักเกินแล้วไม่เป็นทหารแล้วก็พูดเป็นผู้หญิงได้เลยอ่ะ
หมุนมาเรื่อย
อ่ะฝั่งนู้นพอละค่ะตรงนี้จ้า มาแล้ว พี่เบิ้มลงหน่อยครับพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มสวยพร้อมมีปั๊บไปเลยเนี่ย
อ่ะพี่มิวครับมองกล้องนี้นะครับ
อ่ะตีเอามือลงให้พี่ด้วย
อ่ะกล้องนี้ก่อน
มือตีอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงกล้องนี้นะมิวครับอีกรอบนึงจ้ะ